วันนี้วันที่ 28 เดือนตุลาคมปี 2025 เราจะมาฟังสาระของMurliในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกจะต้องมาเป็นผู้ที่มีค่าคนสรรเสริญ โดยการรับใช้ในยุคบรรจบพบกัน ต่อมาลูกก็จะมาเป็นมนุษย์ที่สูงส่งที่สุด และมีค่าคนสักการะในอนาคต คำถามโดยการจบสิ้นความเจ็บป่วยอันใดที่รากเหง้าของมัน ลูกจะสามารถไต่เข้าไปในหัวใจของพ่อได้ คำตอบข้อที่หนึ่ง ความเจ็บป่วยของสำนึกร่าง เพราะสำนึกของร่างกายนี้ กิเลสทั้งหมดได้ทำให้ลูกๆป่วย เมื่อสำนึกร่างนี้นั้นจบสิ้นไป ลูกสามารถไต่เข้าไปในหัวใจของพ่อได้ ข้อที่สองเพื่อที่จะไต่เข้าไปในหัวใจของท่าน จงทำสติปัญญาของลูกให้กว้างและไม่มีขีดจำกัด และนั่งอยู่บนกองแห่งความรู้ มั่นหมายตัวลูกเองในการทำงานรับใช้ทางจิต พร้อมกับการพูดความรู้แล้ว ให้จดจำพ่ออย่างดีมากๆ สาระของคุณธรรมจุดแรกจงเป็นผู้ที่รู้คิด อย่าได้รับการพ่ายแพ้โดยพายุของมายา ดวงตาของลูกหลอกลวงลูก และเพราะฉะนั้น ลูกจะต้อง เอาใจใส่ตัวลูกเอง อย่าได้ปล่อยให้หูของลูกได้ยินสิ่งใด ที่ชั่วช้า ข้อที่สองถามหัวใจของลูก ฉันได้ทำกี่คนให้เป็นเหมือนกับตัวฉันเอง ฉันได้มาเป็นนาย ผู้ชำระให้บริสุทธิ์ และฉันกำลังทำงานรับใช้ที่จะชำระ คนอื่นๆให้บริสุทธิ์ไหม จงทำให้พวกเขาเป็นเจ้าชายเจ้าหญิง ฉันนั้นมีข้อบกพร่องใดในตัวฉันไหม ฉันนั้นได้ซึมซับคุณธรรมอันสูงส่งไปมากเท่าไหร่แล้ว พรขอให้ลูกนั้นจงอยู่อย่างรู้คิดและเป็นตัวแห่งความรู้ แล้วทำทุกๆความคิดทุกการกระทำของลูกให้สูงส่ง และเต็มไปด้วยความสำเร็จนั่นก็คือ มีคุณค่า ผู้ที่คิดและกระทำในขณะที่อยู่อย่างรู้คิดเป็นตัวแห่งความรู้ จะเป็นภาพลักษณ์แห่งความสำเร็จ อนุสรณ์ของสิ่งนี้ ในหนทางของการกราบไหว้บูชาก็คือ ก่อนที่พวกเขาจะเริ่มงานอันเป็นมงคลใดๆ พวกเขาจะว่าสวัสดิกะ หรือพวกเขาจะคารวะพระพิฆเนศ สวัสดิกะเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงของลูกในสภาพดั้งเดิมของลูก และพระพิฆเนศเป็นสัญลักษณ์ของสภาพที่เต็มไปด้วยความรู้ของลูก เมื่อลูกๆสร้างความคิดใดๆและแสดงการกระทำทุกการกระทำในขณะที่อยู่อย่างเต็มไปด้วยความรู้ด้วยตัวของลูกเองแล้ว ลูกก็สามารถมีประสบการณ์ในความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย คติพจน์คุณสมบัติพิเศษของชีวิตบรามินคือความสุข และดังนั้นให้บริจาคความสุขอย่างต่อเนื่อง อัจฉะโอมชานติ